เริ่มการแข่งขันครับ
Round one, fight!
เอาละครับยังเบาๆยังทักทายกันเบาๆยังทักทายกันเบาๆอยู่นะครับ สุดสาครสุดสาครสุดสาครโอ้โหเริ่มมีประกายไฟเริ่มมีประกายไฟ ยังนะครับคู่นี้ ยังทักทายกันอย่างมิตรภาพ โอ้ยังนะครับยังไม่โดนใบพัดไม่โดนไม่โดน ตอนนี้สุดสาครยังไงครับ สุดสาครใบพัดไม่ทำงานแล้วนะครับตอนนี้ สุดสาครจะมาไม้ไหน อะตอมอะตอม รู้สึกว่าตอนนี้ ใบพัดหรือว่าอาวุธของทั้งสองคนไม่มีใครทำงานเลยนะฮะสุดสาครดันไปไหนดันไปไหนครับ ดันไปไหน จะใช้วิธีไหน จะใช้วิธีไหนนะครับ จะไปให้เขาเชือดหรือเปล่า โดนใบพัดใบพัดไหม ไม่ยังนะครับ ยังไม่มีใครยอมใครครับ สุดสาครยังไหวอะตอมยังไหวฮะ ตอนนี้เหลือแต่ระบบขับเคลื่อนนะครับที่ยังสามารถใช้งานได้ สุดสาครคล่องตัวอย่างที่เขาว่าไว้จริงๆ เอาละครับ ยังไงยังไง ตอนนี้ทั้งคู่อย่างเชิงกันนะครับเรามีเวลาในยกแรกถึง3 นาที อะตอมยังไง สุดสาครไล่บี้นะครับ สุดสาครยังไงครับ มองหน้าเล็กๆมองหน้าเล็กๆยังไงครับ ยังไงฮะ แม่ ใจเย็นๆนะครับตอนนี้คนพลาดคือพลาดเลยนะครับ เอาละครับ ยังนะครับยัง สุดสาครตั้งหลักก่อนนะครับเหมือนทั้งคู่กำลังรอให้เวลาในยกแรกหมดลงนะฮะ ยังนะครับ ตอนนี้ออปติมัสของเรา โอ้โห แม่
หมดยกที่หนึ่งครับ
หมดยกที่หนึ่งครับ
Round two, fight!
มาแล้ว เอาละครับ เหมือนว่าการเบรกเมื่อสักครู่นี้ ทั้งคู่ไม่สามารถซ่อมอาวุธของตัวเองได้นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ว่า ใครจะโอ้โห โดนไหมโดนไหมยังไง โดนโอ้โห อะตอมโดนทุบอะตอมโดนทุบ อะตอมโดนทุบเอาละครับยุบไปเลย อาวุธสนามเรารุนแรงมากนะครับบอกเลย อะตอมยุบไปแล้ว ตอนนี้สุดสาครกำลังหาจังหวะ ให้ดีนะครับพลาดแล้วพลาดเลย ตอนนี้ต้องมีการวางแผนแบบสดๆนะครับดูว่าจะแก้ปัญหากันยังไง แต่เหมือนว่าสุดสาครจะมีแรงไม่พอนะครับ พี่อะตอมเขาตัวใหญ่กว่ามาก ต้องคิด ดีๆ ตอนนี้อะตอมต้องใช้ความแข็งแกร่งของตัวเองให้เป็นประโยชน์นะฮะ ดูว่าจะยังไง ในฐานะคนดูก็ต้องลุ้นกันต่อไปครับ ยังไงยังไงครับ โอ้โห เสียดายที่แรงไม่พอ อะตอมจะใช้ความใหญ่ของตัวเองยังไงนะครับ เอาละครับเอาละครับ เกี่ยวล้อได้ไหมไม่ได้สุดสาครดิ้นหลุดดิ้นหลุดไปแล้ว ไม่ได้นะครับ เหลือเวลาอีก50 วินาที โอ้โหคู่นี้ ยังไง โดนไหม ดันไปอีกนิด ดันไปให้ป๋ากินอีกนิดนึงนะครับผม เอาละครับ สุดสาครโดนล็อกนะฮะหลุดออกมาได้แล้วเหลืออีก20 วินาที คู่นี้สงสัยต้องจบลงที่คะแนนจากคณะกรรมการนะครับ เอาละครับ ทั้งคู่รอหมดเวลา และหมดยกที่สองครับ
หมดยกที่2ครับ
ทีมที่ชนะ จากรอบนี้โดยการตัดสินชี้ขาดของคณะกรรมการได้แก่ทีม ขอเสียงให้กับสุดสาครดังๆด้วยครับ สุดสาครเป็นฝ่ายชนะไปด้วยการตัดสินชี้ขาดของคณะกรรมการ กรรมการครับเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อสักครู่นี้ผมอยากฟังมากๆ
ครับการให้คะแนนเนี่ยนะครับทางคณะกรรมการชี้ขาดเนี่ยจะพิจารณาจาก 3 จุดนะครับ จุดที่ 1 ก็คือการโจมตี ใครสามารถโจมตีได้มากกว่า จุดที่ 2 ก็คือการป้องกันตัว นะครับ ใครหลบหลีกป้องกันตัวได้มากกว่าด้วย และสุดท้ายคือการวางแผนการต่อสู้นะครับ ทั้ง 3 จุดนี้ใครดีกว่าชนะคะแนน